สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพาพี่พาน้องมาชม อ่า ประเพณีของทางภาคอีสานเนาะค่ะ บางทีก็เอิ้นว่ารวมญาติเนาะค่ะ รวมญาติทำเป็นพิธี อ่า สรงธาตุเนาะค่ะ สรงธาตุหรือสรงกระดูกเนาะค่ะ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะ ถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะพี่น้อง อ่า ในรอบปีหนึ่งก็ช่วงช่วงสงกรานต์เนี่ยค่ะ ทางภาคอีสานเราก็จะจัดกิจกรรมแบบนี้เนาะค่ะ ก็มาร่วมกันนี่ก็จะมีถังพวกถังสังฆทาน บางคนก็ซื้อแบบนี้เนาะ บางคนก็ อ่า เลือกสรร อ่า มาเอาเองเนาะค่ะ บ่ บ่ได้ยกถังมาค่ะ ค่ะทุกคน ก็มาร่วมกันเทิง เทิงศาลาเนาะ เพราะว่ามากันหลายค่ะ มากันเยอะเลยค่ะ ทั้งทุกครอบครัวเลยค่ะ เป็นการว่าร่วมญาติเลยค่ะ ร่วมญาติมาทำบุญนะคะ มาทำบุญพร้อมกันเนาะ ในศาลานะคะ อันนี้ข้างบนนี่ก็จะเป็นภาพหัตถกรรมเนาะค่ะ เป็นเรื่องเล่าของประวัติ พาชมศาลาเนาะค่ะ ประวัติของพระเวสสันดรเนาะค่ะ ที่เพิ่นอันออกจากวังเนาะ ออกจากวังแล้วก็ไปบวชเนาะค่ะ บวชเนาะ เป็นผู้ที่ใจดีนะคะ ผู้หนึ่งนะคะ ที่แบบเชื่อในความกินทานนะคะ ทุกคน ทานเนาะ ทานทุกอย่างนะคะ ทานทั้งลูกทั้งเมียเนาะค่ะ ก็แม่นพระเวสสันดรนี่แหละเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นประวัติของทางภาคอีสานเนาะค่ะ เป็นภาพเรื่องเล่าเนาะ เป็นภาพ อ่า กิจ กิจกรนะคะ ที่เพิ่นวาดเนาะค่ะ เป็นภาพฝาผนังเนาะ เรื่องเล่า อ่า เกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนาเนี่ยเนาะค่ะ เพิ่นก็มีให้ อ่า เข้ามาก็ให้เฮาให้ศึกษาในเบิ่งนะคะ นี่ก็ญาติญาตินะคะ ญาติญาติทั้งหลายนะคะ ทุกคนนะคะ ครอบครัวเพิ่นสิมาหมดอะ ทั้งลูกทั้งหลานนะคะ นี่แหละเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ ของทางภาคอีสานว่าเป็นหยังเทศกาลสงกรานต์ทุกคนจังค่อยหลั่งไหลกลับบ้านเนาะค่ะ พอกลับมาบ้านนี่แหละ ก็จะมาเป็นมานี่คือออกมาข้างนอกวัดเนาะค่ะ เสร็จพิธีใน อ่า ศาลาแล้วก็จะมาตรงนี่คือธาตุเนาะค่ะ ธาตุที่เก็บ อ่า กระดูกหรือว่าอัฐิเนาะค่ะ ของ อ่า ญาติผู้ใหญ่เฮาที่เพิ่นล่วงลับหรือ อ่า ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ ทุกคน เพิ่นก็จะเก็บไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็ลูกหลานนะคะ คนที่ยังนะคะ คนที่ยังที่อยู่นั่นแหละ ก็มาทำบุญอุทิศเพิ่นเป็นว่า อ่า ให้เพิ่น อั่น อยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะ ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ มาทำบุญ มา มาล้างนะคะ มาล้างโกศนะคะ มาล้างโกศ มาล้างโกศนะคะ มาล้างหม่องพักหม่องเซาเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุข แล้วจะได้นำความเจริญนะคะ อ่า กับลูกกับหลานเนาะค่ะ ทำมาหากินกันเนาะ ทำมาหากิน ให้ดีนะคะ ให้ดีบ่ให้เดือดร้อนจั่งซี้นะคะ เนี่ยเหตุผลที่ทุกคนกลับมาเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อของทางภาคอีสานเนาะค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นโกศเป็นอัฐิผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะ เพิ่นก็ทางในก็จะเป็นพวกกระดูกนะคะ กระดูกที่เพิ่นเผาเสร็จแล้วแล้วเพิ่นก็เก็บไว้ในโกศเนาะ โกศในอัฐินะคะ ก็ได้น้ำปรุงน้ำหอมนะคะ มาส่งมาล้างมามาเสร็จมาทำความสะอาดธาตุนะคะ นี่คือประเพณีทางภาคอีสานนะคะ ก็จะคล้ายๆอ่าของคนจีนนะคะ ที่ไปไหว้บรรพบุรุษนะคะ ไปทำความสะอาดตัดหญ้าดายหญ้าเนาะ อันนั้นเพิ่นเป็นหลุมเนาะ อันนี้ของเราเป็นแบบ เป็นแบบธาตุนะคะ เป็นตั้งธาตุแบบมาเอามาตั้งเนาะค่ะ รอบๆบริเวณรอบวัดนะคะ เราก็ได้มีโอกาสมาทำบุญนำเพิ่นนะคะ ทุกคนจะนี่แหละปีละครั้งจ้า ปีละครั้ง ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนะคะ บรรยากาศงานของภาคอีสานนะคะ มาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่ร่วมญาตินะคะ ร่วมญาติร่วมความรักนะคะ ถ้าไม่มีความรักความผูกพันนะคะ ก็จะบ่มีงานนี้เนาะค่ะ เพราะเป็นการระลึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นภาพบริเวณวัดข้างนอกเนาะค่ะ อันนี้ก็ประตูโขงเข้าวัดเนาะค่ะ ทางโน้นก็จะเป็นอ่าศาลาเนาะ ศาลานี่ทางศาลาใหญ่เนาะค่ะ มีเจดีย์พร้อมนะคะ ดูญาตินะคะ ดูญาติญาติทั้งหลายที่เพิ่นมาร่วมรวมญาติเนาะค่ะ ร่วมญาติทำบุญนะคะ อุทิศส่วนกุศล แล้วก็อันนี้ละมาสรงดูกนะคะ